จัดรถครอบครัวตัวท็อปมาให้อีกหนึ่งคันนะครับ วันนี้เสนอเป็น Pajero Sport นะครับ สองจุดสี่ จี ที Premium Elite Edition นะครับ ท็อปสุดเลยกับรถปี สองพันยี่สิบสอง บอดี้สีขาวนะครับ ออปชั่นฟังก์ชันครบคันน่าใช้งานนะครับ ภายในกว้างๆนะครับ ผมนั่งสะดวกสบายในเรื่องของเทคโนโลยีและความปลอดภัยจัดมาให้ครบนะครับ ใครชื่นชอบรถครอบครัว เจ็ด ที่นั่งนะครับ ที่เป็นตัวท็อปตามมาเลยครับ สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านเลยนะครับ วันนี้อยู่กับผมเช่นเคยนะครับ กับช่อง แม็ก รถ เอส ยู วี นะครับ รถครอบครัวนะ รถสวยๆนะครับ เอามาเสนออีกหนึ่งคันนะครับ วันนี้เป็น Pajero Sport นะครับ ตัวท็อปเลย กับรุ่น สองจุดสี่ จี ที Premium Elite Edition นะครับ ชื่อยาวนิดนึงนะ แต่ว่าเป็น Pajero ที่เป็นตัวท็อปนะครับ มาพร้อมบอดี้สีขาวเลยนะครับ ใครที่กำลังมองหารถครอบครัว เจ็ด ที่นั่งตัวท็อปราคาดีๆ มาน้อยๆอยู่นะครับ เดี๋ยวดูคลิปนี้ไปด้วยกันได้เลยนะครับ แต่ว่าก่อนจะไปดูคลิปด้วยกันนะ ผมฝากกดติดตามช่องนี้เลยนะครับ รถครอบครัวนะครับ รถ เอส ยู วี รถตู้ รถตู้ วี วี ไอ พี นะครับ จะนำมาอัปเดตให้ดูกันทุกวันเลยนะครับ Mitsubishi Pajero Sport นะครับ เป็นอีกหนึ่งรุ่นหนึ่งแบรนด์นะครับ ที่ได้รับความนิยมในบ้านเรามากๆนะครับ กับรถครอบครัว เจ็ด ที่นั่งนะ บอกเลยว่าเทคโนโลยีเนี่ยให้มาแบบครบครันเลยนะครับเดี๋ยวจะพาไล่ไปดูทีละส่วนนะครับ ผมให้ดูด้านหน้ากันก่อนนะครับ ดีไซน์สวยนะครับ โลโก้ Mitsubishi มีเลนส์ครอบแบบนี้นะครับ มีเซ็นเซอร์มาให้ทั้งบริเวณด้านหน้านะครับ แล้วก็ด้านหลังครบๆเลยนะครับ มาพร้อมกล้องด้วยนะ ให้มาเรียกได้ว่าแบบรอบคันนะครับผม มีล็อกเลนมาให้นะครับผมแล้วดูโลโก้นะครับ ด้านบนเนี่ยตรงนี้ที่เป็นคำว่า Pajero Sport นะ บอกเลยว่าสวยมากนะครับ ผมชอบนะโลโก้สีดำนะครับ ตัดกับตัวรถสีขาวแบบนี้ดูสปอร์ตมากๆเลยนะครับ ไฟหน้าเป็นไฟโปรเจคเตอร์นะครับ มาพร้อมไฟ daytime นะครับ แล้วก็ดูนะนี่โอ้โหดูโคมไฟนะ สวยใสนะครับผม สวยใสเซ็นเซอร์มีให้รอบคันนะครับกระจังหน้าเป็นสีดำ piano black นะ แล้วก็บริเวณมุมตรงนี้นะครับ จะได้เป็นคิ้วแบบโครเมียมด้วยนะครับผม สวยเลยนะครับ แล้วดูแม็กนะ แม็กยางนี่พร้อมใช้เลย แม็กนะครับเป็นลายพิเศษนะ เป็นลายพิเศษแล้วดูนะครับ ได้ยางเป็นของ Bridgestone นะครับโลโก้มิตซูบิชิอยู่ครบถ้วนครบคันนะครับ มาพร้อมดิสเบรกนะครับผม ดอกยางสบายๆนะครับ ผมใช้งานไปยาวๆได้เลยนะครับ นี่บอดี้สวยๆนะครับ บริเวณกระจกมองข้างนะครับ เป็นโครเมียมนะ มีกล้อง สามร้อยหกสิบ องศามาให้นะครับ ด้านข้างนะ ไฟเลี้ยวมีให้ครบๆเลยนะครับ มือจับเปิดประตูนะครับ จะเป็นสีดำด้านนะครับ ทั้งสี่บานเลยนะ แล้วก็ได้เป็นกุญแจแบบ Smart Keyless นะครับ มาเรียบร้อยแล้ว บันไดข้างติดมาให้ครบๆพร้อมใช้งานนะครับ ข้างในคันนี้นะครับเป็นเบาะหนังคุมโทนสีน้ำตาลนะครับผมให้ดูเบาะซะก่อน เบาะสวยมากนะครับเบาะตึงๆทั้งฝั่งคนขับแล้วก็ผู้โดยสารเลยนะครับผมได้เป็นเบาะปรับแบบไฟฟ้าด้วยนะครับทั้งคนขับและผู้โดยสารคู่หน้าเลยนะครับผมสวยมากนะครับข้างในเนี่ยเบาะให้ดูโอ้โหเบาะนะ เบาะสภาพสวยมากนะครับผมเส้นด้ายเนี่ยไม่มีปริฉีกขาดนะครับผม คอนโซลสะอาดสะอ้านนะครับมาพร้อมแอร์แบ็กคู่หน้านะแล้วก็ได้ในส่วนของ รถนะครับที่เห็นไหมตกแต่งข้างในนะสวยนะครับมีคำว่า Pajero Sport อยู่ข้างในด้วยนะครับ ในส่วนของช่องเก็บเอกสารนะนี่ไซส์ใหญ่นะครับสมุดคู่มือ นะครับอยู่กันครบถ้วน ให้ดูนะอันนี้จะเป็นช่องที่แบบเราเก็บของได้นะวางมือถงมือถือได้นะครับผม ข้างในสวยนะครับ สครับเพจด้านข้างนะครับ สติกเกอร์ยังไม่ลอกนะแล้วผมก็จะไม่ลอกด้วยนะครับไว้อย่างนี้แหละนะครับเดี๋ยวให้ เจ้าของตัวจริงเขามาลอกเอาเองนะครับหรือจะไว้อย่างนี้ก็ได้นะจะได้รักษาตัว ฟอนต์ให้มันเงางามตลอดนะครับ ด้านข้างประตูนะครับแผงประตูจะบุด้วยหนังนะครับเดินด้ายแท้มาให้นะมือจับขนาดใหญ่นะครับเปิดขึ้นลงสะดวกสบายนะครับ นุ่มมือสวยๆนะครับลำโพงมีให้เยอะเลยนะครับแล้วก็ในส่วนของที่วางแก้วน้ำวางขวดน้ำมีให้ครบๆนะครับ โครงสร้างตัวถังกันหน่อยนะครับนี่รถสวยๆนะ จัดมาให้เสมอแหละนะครับสำหรับรถที่เป็นโครงสร้างเกรด A นะครับนี่สวยๆเลยในสปอร์ตนะครับดูฝ้านะรอยฝ้าไม่มีรอยคราบน้ำนะครับไม่มีรอยคราบน้ำนะให้ดูรถนะครับโอ้โหเป็นไงโครงสร้าง รถทุกคันไม่ต้องห่วงนะครับเดี๋ยวผมตรวจสภาพให้ทุกคันเลยนะครับ ตัวนะครับน็อตที่บริเวณเสา บี นะครับแล้วก็รอยแต้ม คิว ซี นะครับร่องน็อตไม่เคยโดนไขมาก่อนนะสวยๆเลย บริเวณที่นั่งแถวสองนะครับผมขึ้นลงสะดวกนะแล้วก็ประตูเปิดค่อนข้างกว้างนะครับขึ้นลงง่ายนะครับขึ้นลงง่ายเข้าไปข้างในนะครับก็ สภาพเบาะแถวสองเนี่ยโอ้โหดีมากนะครับนี่เห็นไหม เบาะสวยๆเลยนะครับเบาะตรงกลางเนี่ยเราสามารถที่จะ ดึงลงมาได้นะครับเป็นที่พักแขนนะครับเป็นที่พักแขนบุนุ่มบุหนังมาให้อย่างดีนะครับที่สำคัญนะครับเขามีในส่วนของตรงนี้นะครับจะเป็นช่องวางแก้วน้ำ นะครับวางแก้วน้ำวางขวดน้ำมีให้สองตำแหน่งนะครับถ้าไม่ใช้นะเราก็ดันเข้าไปเก็บนะครับจะได้ดูสวยงามนะครับเป็นที่พักแขนได้นะ หรือว่าจริงๆอ่ะเราจะวางแก้วน้ำข้างๆก็ได้นะครับมันวางได้อยู่แล้วเนาะ สวยๆนะครับ ฝ้าเพดานนะครับสะอาดสะอ้านดีนะครับดูเห็นไหม ไม่มีรอยขีดเขียนเลยนะครับคันนี้มาพร้อมจอกลางนะครับด้านหลังตรงนี้นะครับรองรับในเรื่องของความ entertainment นะดูหนังฟังเพลงนะครับร้องคาราโอเกะในรถสบายๆเลยนะครับผมจัดมาให้แบบครบครันเลย นี่เก็บนะครับสนิทใช้งานได้ปกติทุกอย่างนะครับระบบไฟนะด้านหลังอ่ะเกือบลืมไปนะครับนี่ มีในส่วนของตัวปลั๊กสองร้อยยี่สิบโวลต์นะครับคือไฟบ้านเนาะบางทีเราเดินทางไกลนะครับ ต้องทำงานต้องทำงานนะครับผมอุปกรณ์บางชิ้นน่ะมันเสียบกับช่องสิบสองโวลต์ไม่ได้นะครับแล้วก็ใช้ตัวสองร้อยยี่สิบโวลต์ทำงานได้เลยนะครับอันนี้เป็นช่อง ยู เอส บี นะครับมีมาให้นะมีมาให้สองตำแหน่งเลย ครบอยู่แล้วนะครับสำหรับรถระดับท็อปแบบนี้นะครับ ภาพรวมรถนะครับของตัว Pajero เนี่ยผมมองว่ารถเขามิติตัวรถเนี่ยค่อนข้างดีนะครับ แล้วก็ในเรื่องของ การรีดอากาศนะครับ aerodynamic ทำได้ดีมากๆนะครับ เซ็นเซอร์มีให้รอบคันเช่นเคยนะครับ ด้านหลังมีมาให้สี่ตำแหน่งเลยนะครับสำหรับเซ็นเซอร์ที่คอยตรวจจับสิ่งกีดขวางนะครับ รวมถึงวัดระยะด้านหลังนะครับ กล้องมองหลัง built-in จากโรงงานเช่นเคยนะครับ ฝาท้ายเป็นแบบไฟฟ้านะครับนี่ เปิดขึ้นลงสะดวกสบายมากๆนะครับ นะก้านโช้คขนาดใหญ่ไม่มีเสียงเอี๊ยดอ๊าดนะครับ สภาพสวยสมบูรณ์เลยนะครับ น็อตต่างๆนะครับ นี่เห็นไหม ไม่มีไขนะครับ ไม่มีรอยโดนประแจไขนะครับ ตัวถังนะครับ รอยเชื่อมต่างๆ เนี่ย ของเดิมโรงงานหมดนะครับ ผมบอกเลยว่าอู่นอกทำเลียนแบบไม่ได้นะครับ สวย นะรอยเชื่อมตัวถังเนี่ยสวยเลย นะครับ สวยกริบนะ ด้านท้ายนะครับ ผมจะมีในส่วนของอันนี้จะเป็นช่องเหมือนกับเราเก็บอุปกรณ์นะครับ เราเก็บอุปกรณ์ได้นะ แล้วก็ในส่วนของตัวเบาะเนี่ยพับลงไปได้นะครับ พับลงไปได้นะ อันนี้มันพับไม่สนิทนะพับพับพับแนบลงไปได้นะครับ ผมแล้วก็สามารถที่จะเขาเรียกว่าอะไรนะ บางคนช่วงนี้กำลังฮิตเนาะแคมปิ้งนะครับ ทำรถนอนในรถได้นะครับ เวลาไปแคมป์เนาะหรือว่าเดินทางไกลนะครับจอดชมวิวนะพับเบาะลงไปนะ มีเครื่องดื่มเย็นๆนะท้ายรถเนี่ยบอกเลยว่าโอ้โหบรรยากาศได้เลยนะครับ ปุ่มเปิดมีให้นะครับ ด้านท้ายแบบนี้นะ เปิดขึ้นลงสะดวกสบายนะครับ เดี๋ยวคันนี้นะครับ จะเปลี่ยนทะเบียนเป็นกรุงเทพให้ อ่าเดี๋ยวเปลี่ยนให้เรียบร้อยเลยนะครับ ผมมาดูข้างในกันหน่อยนะ พามาดูในส่วนของคนขับกันหน่อยดีกว่านะครับ นี่ อันนี้ก็ทั่วไปเนาะกระจกนะครับ ส่วนในส่วนการควบคุมนะครับ จะอยู่ส่วนมากจะอยู่ตรงนี้นะครับปุ่มสตาร์ทนะครับ แล้วก็ตรงนี้จะเป็น การปรับกระจกนะครับ บานซ้ายบานขวานะครับ เปิดปิดกระจกนะครับใช้ตรงนี้นะครับอันนี้เป็นช่วยขับขี่เนาะกันชนนะครับ ด้านหน้านะ เตือนถอยจอดด้านหลังนะครับ ผมมีตัวช่วยจอดนะครับ กันลื่นไถลมีให้แบบนี้เลย อ่ะเข้ามาข้างในแล้วนะครับ ก็นี่ สวยนะ พอปิดประตูนะครับ มันก็จะมีพวกโลโก้มาต้อนรับนะ มันรู้ว่าเราอยู่ในรถนะครับ อย่าเบรกครับ กดปุ่มสตาร์ทนะครับ นี่โอ้โหหน้าจอกลางนะครับ ทางตรงนี้แล้วก็ตรงเนี้ย ขึ้นโชว์แบบดิจิตอลเลยนะครับโอ้โหสวยกริบ นะครับรถสวยมากนะ ให้ดูพวงมาลัยกันก่อนนะครับ ตัวพวงมาลัยของตัว Mitsubishi Pajero เนี่ยจะเป็นสี่ก้านนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่แบบนี้นะครับผมแล้วก็ซ้ายขวาเนี่ยเป็น multifunction นะครับควบคุมได้หมดนะ ในเรื่องของวิทยุเครื่องเสียง Entertainment นะครับผมรับสายโทรเข้าโทรออกนะครับ พูดคุยกับ Siri สั่งการด้วยเสียงได้นะครับ รวมถึง Cruise Control มีให้ด้วยนะครับผมล็อกความเร็วได้นะครับ ตามคันหน้าได้ด้วยนะครับ แล้วก็ Paddle Shift นะครับมีให้ซ้ายขวาเลยนะครับ เอาไว้เปลี่ยนเกียร์ที่พวงมาลัยสามารถทำได้นะ คือบางคนอาจจะไม่เคยใช้ Paddle Shift เนาะคือจริงๆอ่ะเวลามี Paddle Shift อะครับมันไม่ได้ใช้กันทุกวันหรอก แต่ว่าเวลาที่มันต้องต้องได้ใช้อะเวลาขับทางไกลอะไรอย่างงี้นะ ผมมองว่าตัว Paddle Shift มันช่วยให้เราขับรถสนุกขึ้นนะ แล้วก็ Cruise Control จะทำให้เราขับสบายขึ้นนะครับ ในส่วนของนะครับหน้าปัดเรือนไมล์นะ คันนี้ได้เป็นแบบ Full Digital นะครับผม เป็น Full Digital เลยนะแสดงสถานะได้หมดเลยนะครับเนี่ยรอบเครื่องยนต์นะครับ ความเร็วรถนะ รวมไปถึงนะครับตำแหน่งเกียร์นะครับ มีให้หมดครบๆเลยนะครับ ซ้ายขวานะครับสวยๆ คันนี้นะครับเลขไมล์นี่ให้ดูเลยนะครับ เจ็ดหมื่นสามพัน โลนะครับ ผมมองว่าวิ่งมาน้อยนะ เพราะว่ารถ สาม ปีนะครับผมวิ่งมา เจ็ดหมื่น โลเองนะครับ ก็ถือว่าช่วย save เงิน ในกระเป๋าไปได้เยอะเลยนะครับ ใครที่กำลังมองหารถครอบครัวตัวท็อปปีใหม่มาน้อยๆนะจับจองได้นะครับผม จอกลางมีมาให้นะครับเนี่ยคันนี้มีจอให้ตั้งแต่ด้านหน้าแล้วก็ตรงผู้โดยสารด้วยนะครับเนี่ยจอขนาดใหญ่ด้วยนะครับ มีให้หมดนะครับ Navigator มีให้ด้วยนะ คือมันต้องลองใช้นะ เพราะว่าเออมันค่อนข้างเยอะนะครับเห็นไหม Navigator มีให้นะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่มีนบุรีนะครับ ก็จะอยู่ตรงแถวแยกมีนบุรีเลยนะครับนี่ ด้านหน้านี่คือแยกมีนบุรีนะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวมีเดียมีให้เลือกเยอะนะครับมัลติมีเดียข้อมูลรถนะครับ การตั้งค่าต่างๆนะ เชื่อมต่อมือถือได้ลงแอปพลิเคชันได้นะครับ ก็อยู่ที่ว่าเราจะลงเพิ่มไหมนะครับผมก็ถือว่า ให้มันค่อนข้างครบแหละนะครับ ในส่วนของจอกลางเนาะ แอร์นะครับได้เป็นแอร์ dual และอิสระซ้ายขวานะครับผมก็จะเนี่ยฝั่งซ้ายฝั่งขวาปรับอุณหภูมิไม่เท่ากันได้นะครับเผื่อบางที คนนั่งข้างเราหนาวนะปรับอุณหภูมิให้สักยี่สิบห้าแล้วกันนะครับพอเย็นๆนะครับ แล้วก็ฝั่งเราเราขี้ร้อนนะยี่สิบเอ็ดเลยนี่ ทำได้หมดนะครับผมทำได้หมดนะด้านหน้าจะมีในส่วนของ อันนี้เป็น wireless charge นะครับมือถือใครที่รองรับ wireless charge นะ สามารถใช้ได้นะครับ เป็น wireless charge นะครับ แล้วก็ตรงนี้นะจะเป็น ยู เอส บี ให้สองตำแหน่งนะ ช่อง เอช ดี เอ็ม ไอ นะครับผมรวมไปถึงที่จุดบุหรี่มีมาให้นะครับ กุญแจของคันนี้เป็นแบบนี้นะนี่นะครับ คือกุญแจของตัว Mitsubishi เนี่ยค่อนข้างสวยนะครับไปเปลี่ยนกรอบได้นะครับ ถ้าไม่ชอบสีนี้นะ แต่ผมมองว่าสีนี้มันก็ดูเขาเรียกว่าอะไรดูหรูหราดีนะครับเห็นไหม ดูสวยดูหรูหราดีนะครับ ในส่วนของเกียร์นะครับ ได้เป็นเกียร์ออโต้อยู่แล้วนะครับผมนะ ปรับตั้งให้สวยนะครับ บริเวณคอนโซลกลางตกแต่งหรูหราเลยนะครับผมนะพร้อมเบรก ไฟฟ้านะครับ แล้วก็ได้ออโต้โฮด้วยนะครับ เป็นเบรกโฮแบบออโต้นะครับ ช่องไม้กั้นน้ำมาให้สองตำแหน่งนะครับอันนี้ช่องเก็บของด้านข้างมีมาให้นะครับ มีสองชั้นนะอันนี้ชั้นแรกนะครับ แล้วก็นี่ชั้นในนะครับผม ครบนะครบ ตัวฝ้าเพดานนะครับสะอาดสะอ้านนะไม่มีรอยขีดเขียน ไม่มีรอยขัดเป็นขุยแน่นอนนะครับ ผมมาพร้อมกระจก พร้อมไฟส่องในตัวเลยนะครับ ใช้งานได้ดีอยู่แล้วนะครับผมช่องเก็บแว่นกันแดดเก็บน้ำมงน้ำบัตรเก็บได้หมดนะครับ ผมนี่ไฟฟ้าติดปกติทุกอย่างนะครับ กระจกมีให้สองฝั่งนะครับ ทั้งฝั่งผู้โดยสารแล้วก็คนขับเลยมีไฟมาให้ด้วย แต่งหน้าบนรถก็สบายๆนะครับผมนี่ กระจกมองหลังนะครับ จะได้เป็นตัดแสงแบบออโต้นะครับนี่เห็นไหมมีปุ่มเปิดปิดด้วยนะ นะครับ แล้วคันนี้มีกล้องคือจะบอกว่าอันนี้ค่อนข้างคุ้มนะ เพราะว่าตัวนี้เป็นกล้องบันทึกนะครับ จากโรงงานนะ ให้มาคือถ้าเราไปติดติดทีหลังอ่ะ ผมบอกเลยว่าหลายพันนะครับ แพงนะ ตัวกล้องแบบนี้นะครับ ค่อนข้างแพงเลย คันนี้มาพร้อมกล้องสามร้อยหกสิบองศารอบคันนะครับเนี่ยมองเห็นรอบๆคันเลยนะครับกล้องถอยก็จะมีในส่วนของเส้นนำสายตามาให้นะเวลาเราเลี้ยวนะครับเส้นมันก็จะมีการปรับโค้งปรับมุมปรับทิศทางนะครับผม ให้เราคาดการณ์ว่ารถเนี่ยมันจะ เลี้ยวไปทางไหน นะครับช่วยได้เยอะนะสำหรับบ้านใครที่มี มีสัตว์เลี้ยงนะครับมีเด็กเล็กนะผมมองว่าการที่มีกล้องรอบคันเนี่ยช่วยได้เยอะนะครับในเรื่องของความปลอดภัยนะจะได้ไม่เกิดเหตุนะครับไม่คาดฝันขึ้นภายในบ้านนะครับหรือว่าจะไปถอยจอดตามห้างรถเยอะๆเนี่ย รอบคันช่วยได้เยอะเลยนะครับรอบคันช่วยโดยเฉพาะในห้างที่แบบว่ารถเป็นแออัดนะจอดได้ง่ายขึ้นนะครับผม ให้มาครบนะในเรื่องของออปชั่นฟังก์ชันเนี่ยนะครับ ต้องมาลองใช้เพราะว่ามันเยอะมากนะครับมันเยอะมากตัวรถที่ให้มาด้วยความว่าเป็นตัวท็อปเนาะก็จะให้ออปชั่นมาค่อนข้างเยอะเลยนะครับผมโอเคเดี๋ยวผมพาไปดูในส่วนของห้องเครื่องกันบ้างดีกว่านะครับว่า เนี่ยที่บอกว่าวิ่งมาน้อย เจ็ดหมื่น โลเนี่ยสภาพห้องเครื่องยังสวยอยู่หรือเปล่านะครับ มาต่อกันที่บริเวณห้องเครื่องนะครับผมโอ้โหนะเครื่องยนต์ common rail นะครับ ดี ไอ ดี นะครับฝาครอบเครื่องอยู่ครบๆนะรอยแต้ม คิว ซี เนี่ย โอ้โหอยู่แบบสมบูรณ์เลยนะครับ คิว ซี เดิมๆจากโรงงานอยู่ครบหมดนะครับผมนี่ ถ้าชนมาหายหมดแล้วนะครับแล้วดูรอบเครื่องยนต์นะแห้งสะอาดนะครับไม่มีคราบน้ำมันนะไม่มีคราบสนิมนะครับผมสายฟงสายไฟตัวนี้ร้อยหมดนะครับเนี่ยตัวถังนะครับรอยเชื่อมเนี่ยมองเห็นชัดเจนนะครับทำเม็ดสปอตรอยเชื่อมต่างๆนะครับ สวยกริบเลยนะครับให้ดูกันหน่อยนะครับ นี่สวยนะจริงๆอยากให้ไปดูด้วยตาตัวเองนะครับเพราะว่าดูในคลิปบางทีมันไม่ชัดนะ ตัวฉนวนเนี่ยมันจะมี อันนี้เป็นพวกเขาเรียกว่าดอกหญ้าเนาะ คือเวลาเราขับออกต่างจังหวัดนะครับมันก็มีบ้างนะครับที่ดอกหญ้ามันจะปลิวเข้ามาข้างในนะแต่ว่าสภาพฉนวนเนี่ยสวยนะครับไม่มีคราบสกปรกนะครับแล้วก็สภาพฉนวนเนี่ยสมบูรณ์เลยนะครับ หัวน็อตต่างๆนะครับผมเห็นไหมนี่ไม่มีโดนประแจไขมานะครับผมแล้วดูซีลนะ สวยๆเลยนะครับ ถ้าอยู่ไม่ไกลนะครับอยากจะเชิญชวนมาดูคันจริงก่อนนะครับแต่ว่าถ้าอยู่ไกลไม่ต้องกังวลนะครับผมไม่ว่าจะเป็นเรื่องการตรวจรถนะครับผมสามารถตรวจรถให้จากสถาบันกลางนะครับที่ได้รับการรับรองจากธนาคารนะครับผมไม่ว่าจะเป็น One Two Car Inspection นะครับอันนี้บริษัทคนไทยเลยนะครับหรือว่าจะเป็น Good Inspection นะครับมาตรฐานจากญี่ปุ่นหรือจะเป็นชิคนะครับจากเลบานเนตมาตรฐานจากเยอรมนีไม่มีเข้าข้างเต็นท์แน่นอนเพราะเขาตรวจรถทั่วประเทศนะครับเขาไม่เอาชื่อมาทิ้งกับที่ที่หนึ่งแน่นอนนะครับที่สำคัญเนี่ยเขาได้รับการรับรองจากธนาคารนะครับเจ้าของไฟแนนซ์นั่นเองนะครับซื้อสดก็คุ้มนะครับคันนี้บอกเลยว่าราคามันคุ้มมากนะครับช่วย save เงินไปได้หลายแสนบาทเลยนะครับกับรถปีใหม่ปียี่สิบสองนะครับผมวันนี้ราคาเสนอขายนะครับตัวท็อปแบบนี้นะสีขาวด้วยนะครับหลังคาด้านบนเป็นสีดำนะ เก้าแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับผมราคานี้นะครับผมบอกเลยว่าซื้อสดก็คุ้มไฟแนนซ์ก็ผ่านง่ายได้เหลือเกินนะครับผมใครสนใจนะครับ ศูนย์ เก้า สี่ แปด แปด ห้า ศูนย์ ห้า สอง หก นะครับเบอร์ด้านล่างซ้ายมือของพี่ๆนะครับสามารถแอดไลน์นะหรือว่าจะโทรหาผมก็ได้นะครับยี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับยังไม่หลับผมรับสายแน่นอนนะครับก่อนจากไปวันนี้นะฝากกดติดตามช่องนี้ไว้ด้วยนะครับรถครอบครัวสวยๆนะครับรถ เอส ยู วี ผมจะนำมาอัปเดตให้ดูสม่ำเสมอเลยนะครับสำหรับวันนี้ฝากไว้ด้วยกับ Pajero Sport ตัวท็อปนะครับปี ยี่สิบสอง ไมล์ เจ็ดหมื่น โลสีขาวมีคันเดียวนะครับชอบก็รีบมาจับจองให้ทันนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับเจอใหม่วันพรุ่งนี้นะครับจะเอาคันไหนมาให้ดูอีกจะได้ไม่พลาดกันนะครับสวัสดีและขอบคุณครับ